แก่นธรรมคำสอนของพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม เรื่อง เราคือจิตไม่เคยเป็นอะไรเลย บทที่3ว่าด้วยเรื่อง วัฏฏะของความหลง จากจิตสู่การเวียนว่าย เมื่อจิตยังไม่รู้แจ้งมันจะละจากร่างหนึ่งไปสู่ร่างหนึ่ง เวียนว่ายอยู่ในภพภูมิทั้งสูงและต่ำ ทั้งในรูปของมนุษย์สัตว์ หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตเล็กๆ จิตเคยเป็นมาแล้วทุกอย่าง เพราะความไม่รู้คือแรงขับเคลื่อนหลักของวัฏฏะ แท้จริงแล้วร่างกายเป็นเพียงภาชนะชั่วคราวที่จิตมาอาศัย แต่เมื่อไม่รู้จิตจึงยึดว่านี่คือเรา และกลายเป็นผู้ที่ต้องแบกรับความแก่ ความเจ็บ ความตาย อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้ความทุกข์ที่เราพบเจอ ก็เป็นผลจากการยึดสิ่งที่ไม่ใช่ตนเป็นตน เสียง ความคิด อารมณ์ ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองและดับไปเอง จิตเพียงแต่อาศัยนามธาตุในการเรียนรู้ และหากเข้าใจว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ก็จะเข้าสู่ความจริงแห่งอนัตตา เราจึงต้องตั้งสัจจะ ตั้งใจมั่นว่าเราจะไม่เกิดอีก ไม่กลับเข้าสู่วัฏฏะแห่งความหลงนี้อีกต่อไป เมื่อจิตจับหลักธรรมได้ชัดเจน การบรรลุก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกเลย ทุกท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่หนังสืออีบุ๊กกลุ่มปัญญาวิมุตติพ้นทุกข์ได้เพราะรู้